สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสกุลทุกคนได้พบพ้อกับบ่าวจอนนี่กันเลยพี่น้อง นี่จอนนี่ก็สิพาพี่น้องมาตึกกะดุ่งแล้วก็สิมายามลีพี่น้องเอ้ย ปลาทอหน้าที่หลายหลายปลาลองตอนสวย พี่น้องเอ้ย ปลาทอหน้าลีหลายหลายอีหลีจากนั้นจอนนี่ก็สิพาพี่น้องไปตึกกะดุ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเราก็มายามลี่ก้อนอย่างค่อยไปตึกกะดุ่งตึกกะดุ่งแล้วกะมายามอีกคืนนึงยามสองรอบนะพี่น้องเนาะ เฮามายามลี่ก้อนค่อยไปตึกกะดุ่ง นี่ก็มากับน้องทรายพี่น้องบ่าวเอะ หลายอยู่บ่เอะ เฮามายามลี่ก้อนแล้วเราค่อยไปตึกกะดุ่งตึกกะดุ่งแล้วก็มายามลี่ต่อพี่น้องแบบนี้เอ็ด มาจากอันนั้นได้หลายโอ้มันจะขี้เหงื่อเอะ ตาหลายคักแท้ อ่ะมาใส่มาใส่ เอาใส่อย่างแก้ก็ได้นะ ยกใส่รถ แก้แบบนี้ป้าพี่น้องลีแรกให้หลายให้หลายว่ามีปิงพร้อมพี่น้อง ลีแรกไหลให้หลายว่า ยามลีแล้วก็ยามลีลีแรกเด้อยังลีที่สองพี่น้อง มื้อนี้ปลาคือว่าลองคักลองแน่แท้พี่น้องเอ้ย ฟ้าห้องหึมกับฝนสิตกนี่แหละ ห้องจะซื้อบนตกตอนจุดนี้ว่านะ ที่ปลาลองนะเพราะว่าอันนั้นหู้เด้ ฮู้ว่าฝนสิบตกฝนสิขาดแล้ว เพิ่นก็เลยลองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งูอย่างเอะตัวบักใหญ่เอะ งูอย่างอันนี้เมื่อเช้านี่กระทึกงูพี่น้องเอ้ยนี่ทึกงูอีกแล้ว งูพี่น้องเอ้ยดำปึ๊กงูอีกอย่างวะจับไว้หั่นแหละ เดี๋ยวมือให้อีพ่อ ซ้อมออกขี้เหงื่อนะ เมื่อเช้ามายามกูมีห้อยขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ยมายามตอนสวยขี้เหงื่อคือมาลายแท้งึด
เอาไปหั่น มันไปหั่น
เออ ซ้อมซ้อมพี่น้องออกพี่น้อง ได้บักหลายปลานะ เดี๋ยวเราจะไปตึกกะดุ่งแล้วเราจะมายามอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไหลให้ไหลมาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซ่อมปลากันพี่น้องออนซอนปลาน้อยเนาะ ลีที่สองพี่น้อง สั้นๆเอาขึ้นมาเฮิงพี่ ขี้เหงื่อหลายบ่ เอาขึ้นมาน้ำน้ำกับบนักเดี๋ยวขนาบออกหมดแล้ว เอ๊ะ
สบายดี
เอาเทใส่ทำกันเลย ลีที่สองพี่น้องเอ้ย ที่จนนี่ยามลี่ได้อย่างไปตึกกะดุ่งแล้วกาไปตึกกะดุ่งอย่างค่อย อย่างค่อยมายามลี่เพราะว่า ย่านเพิ่นมาเอาพี่น้องเพราะว่า เพิ่นมักมาเอานะ เราต้องยามไปแบบนี้ก่อนกับเพิ่น เพิ่นสิมาเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจอนนี่ก็ตึกกระดุงอีกมุมนึงหั้นนะ แล้วเพิ่นก็อีกมุมนึงเราก็บ่เห็นเด้ว่าเพิ่นมาเอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นเคยมาเอาจอนนี่ก็เลย ยามไว้ก่อนหั้นนะถ้าจังมายามเอกยันบ่ได้พี่น้องเนาะ แต่ปลาก็กำลังล่องพี่น้องเอ้ยเฮงคำปลาเฮงลอง ปลาจอนนี่ก็จะเอาไปขายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลายขี้เถ้า อันนี้มีแต่ขี้เถ้าท่านบ่ล้างน้ำก่อนเอ่ยเมื่อกี้นี้ พี่น้องเอ้ยหลายให้หลายว่า อืมพี่น้องออนซอนดิ หลายให้หลายว่าพี่น้องเก็บขี้เหงื่อออกตัวนี้ก็สิแช่น้ำไว้กับตึกกระดุ้งแล้วก็บัดตึกกระดุ้งแล้วก็สิมายามแล้วก็จังค่อยเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ยหลายให้หลายว่า แล้วตัวนี้ก็สิโอ้ปลาขาวเอ้ยหลายแท้ ตัวนี้ก็พาพี่น้องไปตึกกระดุ้งกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยมายามเลยอีกบาทหนึ่ง ว้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยหมายให้มานว่าเห็นไหม ฟ้ากับห้องหึมหึมอยู่พี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกนี่แหละ โอ้ยอันนี้เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องยกบันไดกระไหลแห่ไหลว่าปลาค่ะนะ ยกแต่ละว่า บ่ตอนนี้ยืนกับมีน้ำปีนกันมาจับขาจนนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่นะตัวบักใหญ่ พี่น้องไทยเห็นแต่กระดุ้งบ่ได้เห็นอัน อย่างไรเพราะว่าที่มันแคบพี่น้องจับกล้องกับจับกล้องจ่อๆนะจะให้เห็นจนนี่เพราะว่ามันกัจังไดบุมันบ่เห็นไหม ที่ยืนน้องกับน้องยืนไทยที่บ่มีบ่มีบ่อนยืนไทยนะพี่น้อง แต่น้องก็จะให้น้องยืนไทยอยู่ใส่ก็เลย ให้ให้จ่อๆแบบนี้แหละ ที่ก็แคบแคบบ่ได้เอาผ้ามาแพร่พี่น้อง บอนตึกกระดุงกะบอนยืนก็บ่มี หมานเนาะพี่น้องเนาะ หมานหมานหมานป่า ที่ก็แค่ได้แคบว่า ขากระด้งกับฮักพี่น้องเอ้ย ยังบริการจากบ้านฮักป๊อกตัวนี้จะหาลวดหายังมามัดเอา เสียงน้ำพี่น้องจอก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 เสียงน้ำไหล ถ้ามาตึกอยู่บ่อนน้ำไหลปลาจังค่อยมีพี่น้องเขาตึกอยู่บ่อนน้ำบ่ไหลปลาก็บ่ลอง พี่น้องไออันโทรศัพท์ ไอโฟน กับแบตเบิดพี่น้องไฟดับเบิดมือไปนะยังบ่มาปานนี้ พวกนี้ก็บ่ทราบโทรศัพท์แบตก็เลยเบิดพี่น้อง เอาอีกเครื่องไทยกับภาพกับสิบ่ชัดบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะเป็นไหนกะ โอ้ยพี่น้องปลาตัวเยอะมาแล้วออกแล้วโอ้ยยกไปออกก่อน โอ้ยเมื่อกี้เราถึงยกพี่น้องปลาตัวบักใหญ่ให้มันมาอีกก่อน เมื่อกี้ตัวใหญ่ๆเข้านะ รุ่นเด้อพี่น้องได้ว่าจังสิได้หลายบ่บัดนี้นะ รุ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าจนนี้สิได้หลายส่ำใดบัดนี้นะ หนึ่งสองสาม อืมเฮ้ยกระดูกขากระดุงกับพี่น้องเอ้ย แก๊กแก๊กอีกแล้วโอ้ยแต่ปลาตัวใหญ่ กระดุงกับขาแก๊กแก๊กถึงได้ยาเลยเด้อนะฮะเดี๋ยวพาไปยามที่บัดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เจ้านี่ปลานี่ก็จะไปขายพี่น้อง จะได้ปลาหลายทางกันนะลี่กับยามกระดุงกระตึกก็ได้ปลารวมกันเนาะพี่น้องเนาะ ตึกกระดุงก็ไม่หลายปานใดดอกบ่ฮอลี่ตัวพี่น้องเนาะ แต่ก็เกือบบ่หลายก็เกือบซ้ำกันพอได้พี่น้องเพราะว่าลี่เฮาแบบยามบัดเดียวเนาะกระดุงเฮาเทื่อน้อยรวมกันก็หลาย ปิงพี่น้องเอ้ยปิงในตัวบักควายมันปิงจับอีกแล้วมัน นาเทิงเพิ่นเลี้ยงควายพี่น้องปิงกันเลยหลาย เดี๋ยวยกกระดุงบัดนี้ตัวนี้ก็สิไปนั่นละพี่น้อง ไปนั่งจักหน่อยตัวนี้ก็พยายามรีดนี่ก็สิมือบัดนี้นะ นานมืดนานมืดยามนี้พี่น้องสิก็ค่ำแล้วก็ ปลาลอดกองกระดุงเบิด ดินบดแจบนะพี่น้องนะดินบ่เพียง โอ้ยปลาพี่น้องลอดกองกระดุงพุ่น ปลาที่เต็มกระเป้เลยพี่น้องจนนี้ก็สิพอแล้วเด้อบัดนี้นะเจอกระดุงนะก็จะหาตั้งแต่ยามรีแล้วก็สิเมื่อแล้วบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจนนี้ก็สิได้เมื่อแล้ว มายามหลายเทื่อพี่น้องเดี๋ยวค่ำๆมันมืดหรือว่ามื้ออื่นเช้าอาจจะมายามอีกบาทนึงบัดนี้นะ ค่ำๆมืดๆตอนนี้อาจจะมายามอีกบาทนึง แต่มายามก็มืดพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนค่ำๆนะ แต่ท่านตัวนี้กะพาพี่น้องไปยามลี่เลยเนาะพี่น้องเนาะน้องก่อนที่จอนนี่สิพาพี่น้องไปยามลี่จอนนี่ก็พาพี่น้องเบิ่งปลาไหมพี่น้องตั้งหลายอีหลีนะพี่น้องเนาะเบิ่งไหมโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายแท้หลายว่าโพดโพดโพมักมัวมักแตงพี่น้องเอ้ยอ่อนซอนคักอ่อนซอนให้โคตรได้ป่าพี่น้องเอ้ยแห้งค่ำเลยแห้งรู้ลงมาเบิ่งไหมรู้ลงมารู้ลงมาหลายโลดเด้อรู้ลงไปทางลี่เพื่อเบิดสิอันไปท่าเอาอยู่ลี่เพิ่นเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยปลานะโคตรโพมักโมมักแตงเนาะปลาน้อยพี่น้องเอ้ยจนกำโพดโพพี่น้องจนมืดเลยไหมหน้าหน้าน้ำนะหน้าน้ำจนว่ามืดโพดโพหลายแท้หลายว่าพี่น้องก็เห็นอยู่ที่จนนี้ท้ายกล้องบริษัทใดพี่น้องเครื่องนี้นะเครื่อง iPhone นะเพราะว่าแบตเบิดแต่กระแจ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่อนซอนปลาพี่น้องนี่พี่น้องเขาก็ยามลี่รอบสองพี่น้องปลาทอหลายหลายแต่ว่าปลามันเครือกะลิ้นแล้วก็ขับคืนลิ้นแล้วก็คืนลงแน่บนลงแน่พี่น้องเนาะจนนี้จะเอามองมาใส่หน้าลี่ก่อนพี่น้องให้ปลาปลาเยอะบนลงมีแต่ปลาน้อยรู้ลงเบาๆเลยพึบๆปลาน้อยนะเฮายามรอบสอบเฮาสิเมื่อยพี่น้องแต่เฮาบ่ปะเฮาก็มาก็บ่ได้มาโดนพี่น้องย่านปลาเน่านะปลาน้อยแบบเน่าง่ายๆเนาะเฮาก็สิฟ้าวยามฟ้าวเมื่อพี่น้องย่านปลามันเน่าถ้าจอนนี่เว้าผิดพลาดประการใดจอนนี่ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อจอนนี่เป็นคนแบบจังได๋พี่น้องซื่อๆแหมคิดหยังก็เว้าบางเทื่อก็คิดคิดนำบ่ทันแหมบางเทื่อก็คิดนำบ่ทันอีหลีเว้าออกไปแล้วหั้นนะจอนนี่เป็นคนที่แบบว่าจังไดบุคิดเป็นคนจริงใจนะพี่น้องคิดจังไดก็เว้าแนวนั้นแต่ว่าจอนนี่ก็บ่มีพิษบ่มีภัยกับไผดอกอยู่บ้านก็มีแต่คนฮักคนแพงคือจอนนี่เห็นคือพี่น้องเห็นจอนนี่ไปถ่ายคลิปเพิ่นตึกกระด้งมันหยังหั่นแหละไปก็มีแต่คนฮักคนแพงจอนนี่โอ้ย่างไปใส่มาใส่ก็มีแต่คนฮักคนแพงนะพี่น้องเนาะมีคนฮักคนแพงกันดีที่สุดแล้วแต่ว่าจอนนี่ก็บ่มีพิษกับบ่มีพิษบ่มีภัยกับไผหั้นนะแล้วก็เป็นคนซื่อๆหน่อยนึงเว้าอย่างผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อใจก็จะหือสากดบ่าวจอนนี่เด้ออย่าเครียดใส่บ่าวจอนนี่เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยผิดพลาดนิดนึงก็ให้อภัยกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเอ็ดได้หลายบ่ปลานะมาก็จะเทใส่ของเก่าที่เรายำรอบแรกพี่น้องเอเทใส่กินเยอะบ่หลายรอบนี้นะ เทใส่เทโอ้ยพี่น้องเอ้ยสิเต็มกระเป้แล้ว ปลายังเลยหลายปลาเฮงค่ำเฮงปลาเฮงกำลังมาพี่น้อง เดี๋ยว ตัวนี้กับสีปลาได้หลายก้อนมื้อเช้านี้อีก เดี๋ยวจอนนี่สิมายามอีกพี่น้องคำจักหน่อยกระเทียมมายามตลอดนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดปลาจอมก็แซ่บๆแต่ว่าจอนนี่เฮ็ดหลายแล้วปลาจอมนะพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ขายดอกบ่มีไผซื้อดอกเพราะว่าไผกะ อยู่บ้านจอนนี่ไผก็หากินได้หั้นนะปลาไผก็ไปหาได้หั้นนะก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ซื้อดอกปลาจอมเพิ่นก็เฮ็ดกินเอง ไปเฮ็ดปลาแดกแล้วก็ขายไปเพิ่นถึกหมื่นนึงเท่าใดล่ะบุพี่น้อง ขายเป็นหมื่น หมื่นนึงก็มีสิบสองกิโล เต็มเป้ให้ได้แม่เนาะไปพยายามรีพุ่นปานนี้นะเอ๊ะ ทอดไว้ดีแล้วปะ ปลาทอดหลายหลายจนนี้จะเอามองมาใส่หน้าลีนี่ปลาใหญ่บ่ลงลีพี่น้องมาแล้วก็กลับคืนเนาะ ลีนี่ก็ละคือสิหลายอยู่พี่น้องลีนี่ก็ได้ เมื่อเอื้อนคันบ่มีไผมายามก้อนน่ะจนนี้คิดว่า สิเต็มให้พี่น้อง สิเต็มให้ได้ เต็มกระเป้ให้ได้ลีแล้วกระเป้ได้ไหมพี่น้อง คันบ่มีไผมายามก้อนจนนี้คิดว่าลีแล้วกระเป้อีหลีแท้นี่แล้ว ลีที่สองรอบที่สองพี่น้องเอ้ย ลีนี่คือบ่หลายเนาะ บ่หลายเท่าลีพุ่นพี่น้องลีนี้นะ แต่ก็ได้อยู่ ปลาท้อหลายหลายลีพุ่นนะมื้ออื่นต้องได้หลายลีหลุมนะมื้ออื่นต้อง ได้เป็นกระเป้พุ่นแหละลีพุ่นนะ เอาเทซะนี่ก่อนจะมีขี้เหงื่อ โอ้บ่าวเพิ่นอันนั้นพี่น้องกำลังสั่นอันอยู่ หลายอยู่ปะ ที่นี่บ่หลายปานใดพี่น้องแต่ว่าก็หมานอยู่ มายามหลายๆรอบเพียงได้หลาย เดี๋ยวค่ำๆมายามอีกรอบนึงพี่น้องปลากำลังทอหน้าลี่หลายหลายเฮงค่ำเฮงทอหลาย ได้หลายก็มื้อเช้านี่หลายเติบ กระเป้บักใหญ่ได้จนกลางพี่น้องเขาใส่กระมองนี่น้อยนี่ย้อนสองกระมองพุ่นแหละ ปลา ปลาจ้าพี่น้องปลาเด้อนี่ปลาเด้อนี่คือปลา ให้มือให้อีพ่อเลือกซอย พี่น้องเอ้ยปลาก็มีแต่ปลามัดละล่า โอ้ยหมาก็เล่นน้ำพี่น้องโดดน้ำตามๆมีแต่ปลามัดละล่าพี่น้องแล้วก็ปลาอันอหย่างก็จะเอิ้นนี่ปลากาพี่น้องดิ ปลากาตัวคล้ายๆปลานิลนี่นะปลากาปลากาน้อย มันมันพี่น้องเนาะ เฮ็ดปลาแดกก็แซ่บๆเดี๋ยวนี้ ปลาขาวน้อยมีแต่ปลาอันพี่น้องปลานั่นไหมนี่พี่น้อง ปลามัด ออกกระแซบ หมกกระแซบ เฮ็ดหยังกระแซบไปเบิดพี่น้องปลามัด เป็นหมกนี่แซ่บแซ่บ แต่ว่าเอ็ดปลาจ้อมนี่ก็บ่คักปานใดพี่น้องต้องการเฮ็ดส้มปลาจ้อมต้องเป็นปลาอีดเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยคัก นี่ก็ยอมรับปลาวันนี้ค่ำๆจักหน่อยเพื่อนแหละพี่น้องมันมืดเท่าแหละนี่ก็เริ่มค่ำแล้ว มันมืดจนนี่ก็สิมายามอีกพี่น้องปลากำลังทอหน้าลี่หลายหลายบางทีก็บ่ได้มายามเมื่อแรงก็เป็นมื้ออื่นบางทีนะ พี่น้องถ้าติดตามได้มื้ออื่นว่าได้หลายส่ำใด ตัวนี้ครับประกันว่าต้องได้หลายคันบ่มีไผมายามก่อนเพราะว่า ลีนั่นน่ะปลาทอจนว่าเต็มพี่น้อง แล้วตัวนี้ก็สิเอามองมาใส่พร้อมบ่มื้ออื่นบางเทื่อนะ ถ้ามองมาใส่คือสิขาวอกโพกแล้วปลาพี่น้อง
บรรยากาศขาว
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อให้กำลังใจและก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวจอนนี่และก็ครอบครัวสุขสันต์หรรษา และก็ขอบใจ เอฟ ซี สุคู่สุคนเด้อคันบ่มี เอฟ ซี สุคู่สุคนจอนนี่ก็บ่มีมื้อนี้เนาะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เบิ่งติดตามจอนนี่สุคลิปเลยขอบใจหลายๆเด้อบ่ข้ามโฆษณาพร้อมตัวนี้ต้องขอขอบมกขอบใจหลายๆคันจอนนี่เว้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะนำหน้าที่นี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสาจอนนี่เลยเนาะ ถ้าจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษานำเด้อสบายดีสวัสดีครับ